หน้า 56 ค่ะ แบบฝึกหัดที่ 9.5 นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยความยาว ข้อที่ 1 นะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน ไปดูข้อแรกกันค่ะ แต่คุณครูมีหลักการจำให้นักเรียนไว้ท่องจำนะคะ มาดูก่อนค่ะ 10 มิลลิเมตรเท่ากับ 1 เซนติเมตร 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร 1,000 เมตรเท่ากับ 1 กิโลเมตรนะคะ อันนี้คือหลักการจำที่เราต้องใช้ในบทเรียนเรื่องการวัดความยาวนี้นะคะ หลักการจำง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ อันแรกก็จะเป็น 10 มิลลิเมตรนะคะ 10 100 และพัน 10 มิลเท่ากับ 1 เซน 100 เซนเท่ากับ 1 เมตร 1,000 เมตรเท่ากับ 1 กิโล มาดูข้อแรกนะคะ 52 มิลลิเมตรเท่ากับ กี่เซนและกี่มิลใช่ไหมคะ กี่เซนติเมตรและกี่มิลลิเมตร ดูที่บรรทัดแรกค่ะ เดี๋ยวนะคะ คุณครูขอดูทุกข้อก่อน จะพูดถึงแค่ เซนกับมิลลิเมตรนะคะ ฉะนั้นคุณครูขอใช้แค่ บรรทัดเดียว คือบรรทัดนี้ และคุณครูจะใช้การ แทนค่าการเทียบดีกว่าค่ะ อย่างเช่น 52 มิลลิเมตรเท่ากับกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตรใช่ไหมคะ ถ้า 10 มิลลิเมตรนี่เท่ากับ 1 เซน ถ้า 10 มิลเท่ากับ 1 เซน 50 มิลล่ะคะ 50 มิลล่ะ เท่ากับกี่เซน เท่ากับ 5 เซนค่ะ 5 เซน ใส่ 5 ไปก่อน เหลือ 2 มิลค่ะ 2 มิลก็คือเป็นเศษนั่นเองค่ะ ก็คือ 2 มิล 5 เซนติเมตรกับ 2 มิล ข้อนี้จึงตอบ 52 มิลลิเมตรเท่ากับ 5 เซนติเมตรและ 2 มิลลิเมตรนะคะ มาดูข้อที่ 2 35 มิลลิเมตรค่ะ เปลี่ยนตัวเลขค่ะเป็น 35 เรายก เอาแค่หลัก 10 ต้นๆมาก่อน คุณครูยก 30 มาค่ะ 30 แบ่งตรงนี้มานะคะ 30 มิลลิเมตร เท่ากับกี่เซนติเมตรคะ ถ้า 10 มิลเท่ากับ 1 30 มิลจะเท่ากับ 3 ค่ะ ตอบ 3 นะคะ และเศษที่เหลืออีก 5 มิล เอามาเติมเลยค่ะ นี่แสดงว่าข้อนี้ 35 มิลลิเมตรเท่ากับ 3 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตรค่ะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 พูดถึงเซนแล้วนะคะ เอามาเทียบตรงเซนค่ะ 1 เซนเท่ากับ 10 มิลลิเมตร ถ้า 65 เซน จะเท่ากับกี่มิลลิเมตร เราก็เอา 65 ไปคูณ 10 เอา 65 ไปคูณ 1 ก่อน 65 คูณ 1 ได้ 65 และมันเหลือ 0 ค่ะ ก็เติม 0 ลงไปเลยค่ะ ฉะนั้นข้อ 3 65 เซนติเมตร เท่ากับ 650 มิลลิเมตรค่ะ ข้อ 4 27 เซนติเมตร เดี๋ยวนะคะ อันนี้ครูจะเอาไว้ข้อถัดไปนะคะ27 เซนติเมตรมาเทียบค่าตรง 27 ค่ะ 27 เซนจะเท่ากับกี่มิลคะ เอา 27 มาคูณ 10 ค่ะ ก็จะได้ 27 27 มาคูณ 1 ก็จะได้ 27 นะคะ และก็เติม 0 ตรงนี้ลงไป หลักการคูณเลขหลัก 10 หลักร้อยเนี่ยนะคะ ง่ายๆมากเลย การคูณ 10 ก็เติม 0 ไป 1 ตัว การคูณร้อยก็เติม 0 ไป 2 ตัวแค่นั้นเองค่ะ ฉะนั้นข้อนี้ค่ะ 27 เซนติเมตร จะเท่ากับ 270 มิลลิเมตร แต่จะมีหน่วยเพิ่มมาอีกค่ะ มีอีก 7 มิลลิเมตร มีอีก 7 มิลลิเมตรค่ะ เอา 270 มาบวกกับ 7 ตรงนี้ก็จะเป็น 277 มิลลิเมตรค่ะ ข้อที่ 5 180 มิลลิเมตรย้ายฝั่งแล้วนะคะ มาฝั่งนี้บ้าง 180 มิลลิเมตร เท่ากับกี่เซนติเมตรและกี่มิลลิเมตร 10 มิลเท่ากับ 1 180 มิล เท่ากับเท่าไหร่คะ การคิดค่าฝั่งนี้ก็คือเอา 180 ไปหาร 10 นั่นเองค่ะ การหารง่ายๆเลยค่ะ เมื่อกี้การคูณให้เติม 0 ใช่ไหม แต่การหารให้ตัด 0 ค่ะ 0 ตัดบนตัดล่าง ก็เหลือแค่ 18 ค่ะ ฉะนั้นข้อนี้ได้คำตอบนะคะ 180 มิลลิเมตร เท่ากับ 18 เซนติเมตร ไม่มีหน่วยของมิลลิเมตรนะคะ ข้อที่ 6 47 เซนติเมตรค่ะ ย้ายฝั่งมาทางนี้ 47 เซนติเมตร 1 เซนเท่ากับ 10 47 เซนจะเท่ากับ 470 ค่ะ 470 มิลลิเมตรนะคะ หน่วยมิลและก็มิล นำมาบวกกันค่ะ 470 บวกกับอีก 8 มิลค่ะ ได้ 478 มิลลิเมตรนะคะ ไปดูข้อที่ 2 ค่ะ คุณครูขออนุญาตนำอันนี้ลงมาด้วย หลักการจำตรงนี้นะคะ ข้อ เอาเลื่อนไม่ไปแล้วข้อที่2นะคะ ข้อที่2นะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อที่1ถามว่า753เซนติเมตรเท่ากับกี่เมตรและกี่เซน ข้อนี้หน่วยจะ เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะข้อเมื่อกี้จะเป็นหน่วยที่เล็กนะคะคือหน่วยมิลลิเมตรและเซน ข้อนี้ที่คุณครูดูน่าจะใช้ นี่ค่ะ ขออนุญาตลบไปเลยแล้วกันน่าจะใช้ตรงนี้ค่ะ100เซน100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตรคุณครูจะใช้การเทียบค่านะคะ คุณครูท่านอื่นสอนมาแบบไหนคุณครูไม่รู้แต่คุณครูใช้การเทียบแบบนี้และนักเรียนต้องท่องจำหลักการที่คุณครูให้ และจะทำได้นะคะ753เซนติเมตรเท่ากับกี่เมตรและกี่เซน ถ้า100เซนเท่ากับ1เมตรแล้ว700เซนล่ะคะ700เซน เท่ากับกี่เมตรคะ เท่ากับ7เมตรค่ะ คำตอบตรงนี้ก็จึงเป็น7เมตรนะคะ และเหลือเศษอีก53เซน53เซนติเมตรค่ะยังไม่ถึงเมตรนะปัดไม่ได้ก็ยังได้53ค่ะ ข้อที่2 1,167 เซนติเมตรเท่ากับเท่าไหร่ ครูตัด 1,100 มานะคะ 1,100 เซนติเมตรเท่ากับกี่เมตรคะ ถ้า100เซนเท่ากับ1เมตร 1,100 เซนจะเท่ากับ นี่เอาหารเลยค่ะ0ตัด0 0ตัด0นะคะก็เหลือ11ค่ะ11เมตร และส่วนที่เหลือ67เซนติเมตรค่ะเป็นหน่วย เหลืออีก67เซนติเมตรมาตอบตรงนี้เลยนะคะยังไม่ถึง100นะถ้า100เซนติเมตรจะถึง ถ้าถึง100เซนติเมตรจะต้องปัดมาเป็นอีก1เมตรนะคะ อันนี้เหลือ67ก็เอาไว้แบบนี้ค่ะ ข้อ3 10เมตรเท่ากับกี่เซนเปลี่ยนทาง10เมตร เท่ากับกี่เซน ถ้ามาฝั่งนี้ก็เอาไปคูณเลยค่ะ1คูณ1ได้1 1คูณ1ได้1และมีศูนย์ทั้งหมดกี่ตัวคะเนี่ย100คูณกับ10เนี่ยค่ะ1 2 3เติมลงไปเลยค่ะนี่ ฉะนั้น10เมตรค่ะ จึงเท่ากับ 1,000 เซนติเมตรนะคะ ข้อที่ 4 หลักการเดียวกันเลย 10 เมตรเท่ากับ 1,000 22 เมตรเท่ากับเท่าไหร่คะ 2,200 ค่ะ ก็เอา 100 เนี่ยไปคูณ 22 เลยนะคะ เอา 100 เนี่ยค่ะ มาแทนค่าตรงนี้เป็น 22 นะ100 คูณกับ 22 100 คูณกับ 22 22 คูณ 1 ได้ 22 มีศูนย์กี่ตัวคะเนี่ย แค่ 2 ตัวค่ะ นี่ไงคะ ฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ 2,200 เซนติเมตร โอเคค่ะ ฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ 2,200 เซนติเมตรค่ะ มาดูข้อที่ 5 528 เซนติเมตรค่ะ เอา 500 มาก่อนนะคะ คุณครูขอ 500 มาก่อน 500 เซนติเมตร เท่ากับกี่เมตรคะ 100 เซนเท่ากับ 1 เมตร 500 เซนก็เท่ากับ 5 เมตรค่ะ ใส่ 5 เมตรไปก่อน เหลือเศษ 28 เซนค่ะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ 28 เซนติเมตร ข้อนี้ตอบ 528 เซนติเมตร เท่ากับ 5 เมตร 28 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปข้อสุดท้าย 8 เมตร 8 เมตรมาก่อน เศษอย่าเพิ่งเอามานะคะ 8 เมตร เขาถามว่าเท่ากับกี่เซน 1 เมตรเท่ากับ 100 ถ้า 8 เมตรก็เท่ากับเท่าไหร่คะ 800 ค่ะ 800 เซนติเมตร แต่ยังมีหน่วยอยู่ข้างหลังอีกเป็นเซน ยังเป็นเซนติเมตรอยู่นะคะ ฉันเอา 800 เซนติเมตร บวกกับ 70 เซนติเมตรตรงนี้ค่ะ ก็เท่ากับ 870 เซนติเมตรค่ะ นี่คือคำตอบของหน้า 56 ค่ะ คุณครูใช้หลักการเทียบหน่วยการวัดนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ ลองคอมเมนต์บอกคุณครูหน่อยนะคะ โอเค ไปเจอกันในหน้าถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ